สวัสดีครับพบกับผมหมวดนิพนธ์ครับวันนี้กับผมขอนำเสนอแบบธรรมเนียมว่าด้วยการลานะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ ก็ผมขอเริ่มที่ข้อ1เลยแล้วกันนะครับจะเป็นการถามปัญหาแล้วก็เป็นคำตอบนะครับเหมาะกับเพื่อนๆที่จะฟังในรถหรือว่าก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าเอาไว้สอบแข่งขันเลื่อนฐานะนะครับหรือว่าเอาไว้ใช้เป็นความรู้ ในการปฏิบัติงานนะครับ ข้อ1ครับ เริ่มนะครับระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการลาปีพุทธศักราช 2536 ให้มีผลบังคับใช้กับข้าราชการสังกัดกองทัพบกตั้งแต่เมื่อใดครับ ตอบนะครับคำตอบคือวันที่ 29 มกราคม ปีพุทธศักราช 2536 ครับ ข้อ 2 ครับระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการลาปีพุทธศักราช 2536 ผู้บัญชาการทหารบกได้กำหนดให้หน่วยใดเป็นหน่วยรักษาตามระเบียบนี้ คำตอบครับกรมกำลังพลทหารบกครับ ข้อ 3 ครับการนับวันลาตามระเบียบว่าด้วยการลาปีพุทธศักราช 2536 นะครับในข้อ 8 ให้นับตามปีงบประมาณนะครับ ข้อ 4 ครับข้าราชการทหารสังกัดกองทัพบกที่ถูกเรียกกลับมาปฏิบัติราชการระหว่างการลานะครับให้ถือว่าการลาเป็นอันหมดเขตนะครับในวันก่อนวันเดินทางกลับนะครับ ในวันก่อนวันเดินทางกลับครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ต่อไปเป็นข้อ 5 ครับ ข้าราชการทหารสังกัดกองทัพบกครับซึ่งได้รับอนุญาตให้ลาหากประสงค์จะยกเลิกวันลาที่ยังไม่ได้หยุดราชการให้เสนอขอถอนวันลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้นจนถึงผู้มีอำนาจอนุญาตให้ลาและให้ถือว่าการลาเป็นอันหมดเขต ในวันที่ขอถอนวันลานะครับ ให้ถือว่าการลาเป็นอันหมดเขตเพียงในวันที่ขอถอนวันลาครับข้อ 6 ครับการจัดทำบัญชีลงเวลาการปฏิบัติราชการของข้าราชการทหารในสังกัดกองทัพบกกำหนดให้หน่วยต้นสังกัดระดับใดเป็นหน่วยจัดทำนะครับคำตอบก็คือหน่วยระดับกองพลหรือเทียบเท่าขึ้นไปครับ ข้อ 7 ครับ ข้าราชการทหารสังกัดกองทัพบกในปีหนึ่งจะลาป่วยได้ไม่เกินกี่วันครับก็คือตอบนะครับ90วันนะครับใน1ปีลาไม่เกิน90วันครับ ต่อไปเป็นข้อ 8 ครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างของปัญหาสิบเอก2รักไทยได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาให้เดินทางไปปฏิบัติราชการในที่กันดารแล้วเกิดเจ็บป่วยครับได้ลาป่วยไปแล้ว90วันแต่อาการป่วยของสิบเอก2รักไทยนะครับยังไม่ดีขึ้นจึงมีความประสงค์ขอลาป่วยเพิ่มเพื่อรักษาตัวไปอีกนะครับในกรณีเช่นนี้สิบเอก2รักไทยจะลาป่วยได้อีกกี่วันนะครับคำตอบก็คือต่อได้นะครับลาต่อได้อีก90วันครับ ข้อ 9 ครับสิบเอกกองรักษาชาตินะครับประสบอันตรายเพราะกระทำตามหน้าที่อันเนื่องจากไอพิษนะครับ เน้นย้ำนะครับไอพิษวัตถุธาตุที่เป็นพิษวัตถุระเบิดนะครับได้ลาป่วยไปแล้ว90วันแต่อาการป่วยยังไม่ดีขึ้นจึงมีความประสงค์ขอลาป่วยเพื่อรักษาตัวอีกนะครับในกรณีเช่นนี้สิบเอกกองรักษาชาติจะลาป่วยต่อไปได้อีกกี่วันนะครับเหตุนี้เป็นเหตุที่เกิดจากไอพิษนะครับวัตถุที่เป็นพิษวัตถุระเบิด จะลาต่อได้อีกนะครับอีก180วันครับ ต่อไปข้อ 10 ครับจ่าสิบเอกชาตินักรบนะครับได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการทหารบกให้ไปทำลายวัตถุระเบิดใต้น้ำและได้ประสบอุบัติเหตุในกรณีเช่นนี้จ่าสิบเอกชาตินักรบจะลาป่วยรักษาตัวได้อีกกี่วันนะครับคำตอบคือ365วันครับเพราะว่าเหตุนี้เป็นเหตุทำลายวัตถุระเบิดใต้น้ำและได้ประสบอันตรายครับได้ลาได้อีก365วัน ข้อ 11 ครับร้อยเอกไทยนักรบครับเจ็บป่วยเนื่องจากการกระทำหน้าที่พิเศษฝ่าอันตรายนะครับฝ่าอันตรายที่ได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับจะลาป่วยเพื่อรักษาได้กี่วันครับคำตอบก็คือ365วันเช่นกันครับ จ่าสิบเอกชาตินักรบครับข้อ 12 ครับได้ป่วยและไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารีซึ่งเป็นสถานพยาบาลของทหาร ไม่ต้องทำใบลาเสนอต่อผู้บังคับบัญชาแต่ให้หน่วยต้นสังกัดของจ่าสิบเอกชาตินักรบ กับสถานพยาบาลทำหลักฐานการส่งป่วยและหลักฐานการส่งคืนหน่วยต้นสังกัดไว้ต่อกันนะครับนับตั้งแต่วันไหนนะครับคำตอบก็คือนับตั้งแต่วันรับตัวไว้รักษาถึงวันออกจากสถานพยาบาลนะครับ ต่อไปเป็นข้อ 13 ครับผู้บังคับบัญชาชั้นผู้บังคับกองร้อยอนุญาตลาป่วยได้คราวหนึ่งไม่เกินกี่วันนะครับคำตอบคือไม่เกิน7วันครับ ข้อ 14 ครับผู้บังคับบัญชาชั้นผู้บังคับการกรมอนุญาตลาป่วยได้คราวหนึ่งไม่เกิน 45 วันนะครับ ถ้าเพื่อนเพื่อนตามไม่ทันก็เน้นย้ำให้ฟังสามารถย้อนหลังกลับไปฟังได้นะครับในข้อ 15 นะครับใบลาป่วยของข้าราชการทหารสังกัดกองทัพบกใช้แบบพิมพ์ตามทบหมายเลขอะไรนะครับคำตอบก็คือทบ 100-007 นะครับทบ 100-007 ครับ ข้อ 16 ครับข้าราชการสังกัดกองทัพบกผู้ใดป่วยครบ30วันแล้วถ้าลาป่วยอีกหากผู้บังคับบัญชาสงสัยในการป่วยนั้นให้ตั้งนายแพทย์ทหารไม่น้อยกว่ากี่นายเพื่อตรวจอาการนะครับคำตอบคือ3นายนะครับถ้าผู้บังคับบัญชาสงสัย ปัญหานะครับข้อ 17 ครับ7นะครับสิบเอกก สังกัดกรมทหารราบที่16นะครับลาป่วยครบ30วันแล้วขอลาป่วยต่ออีก30วันพันเอกระเบียบ รักดีนะครับ ผู้บัญชาการกรมทหารราบที่ 16 สงสัยในการป่วยนะครับ และให้ตั้งนายแพทย์ทหารตรวจอาการป่วยของสิบเอกกสงสัยนะครับ ปรากฏว่าลาป่วยเท็จนะครับสิบเอกกไก่สงสัยนะครับ จะมีความผิดฐานใดนะครับคำตอบก็คือ กล่าวคำเท็จต่อผู้บังคับบัญชานะครับ จะเป็นการผิดวินัยนะครับ ในข้อ 18 ครับข้าราชการสังกัดกองทัพบก ซึ่งประสงค์จะลาคลอดบุตรนะครับ ให้เสนอใบลาต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น จนถึงผู้บังคับบัญชาชั้นใดนะครับ เป็นผู้มีอำนาจพิจารณาอนุญาตครับคำตอบคือผู้บังคับการกรมขึ้นไปนะครับ ข้อ 19 ครับสิบเอกหญิงนะครับ สวยงามดีสังกัดมณฑลทหารบกที่ 21 นะครับ ได้ขอลาคลอดบุตรไปแล้ว 60 วันครับ มีความประสงค์จะลากิจเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อ เนื่องจากการลาคลอดบุตรในกรณีเช่นนี้ครับสิบเอกหญิงสวยงามดีจะมีสิทธิ์ลากิจต่อไปอีกไม่เกินกี่วันนะครับคำตอบคือ 30 วันทำการนะครับ เน้น 30 วันทำการ ในส่วนข้อ 20 นะครับข้าราชการทหารสังกัดกองทัพบกนะครับ มีสิทธิ์ลากิจรวมทั้งลากิจเพื่อเลี้ยงดูบุตรต่อนะครับ เนื่องจากการลาคลอดบุตร โดยได้รับเงินเดือนปีละไม่เกินกี่วันนะครับคำตอบคือนะครับ 45 วันทำการครับ ในข้อ 20 นะครับ ต่อไปเป็นข้อ 21 ครับ ทหารกองประจำการที่เข้ารับราชการตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการรับราชการทหารใน 1 ปีนะครับ จะลากิจได้ไม่เกินกี่วันครับคำตอบ 23 วันทำการนะครับ อันนี้ 23 วันทำการ ในข้อ 22 ครับจ่าสิบเอกกองดีใจครับ สังกัดกองบังคับการกองทัพภาคที่ 2 นะครับจะลากิจไปประเทศสหภาพพม่านะครับ ในกรณีเช่นนี้จ่าสิบเอกกองดีใจนะครับ จะลากิจได้ไม่เกินกี่วันครับ คอควายนะครับ ไม่เกิน 45 วันทำการครับ ข้อที่ 23 ครับ นักเรียนทหารสังกัดกองทัพบกนะครับ ผู้ใดจะลากิจเพื่อเดินทางไปต่างประเทศ ให้รายงานต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น จนถึงเพื่อพิจารณาอนุญาตนะครับ คำถามข้อนี้ก็คือจะต้องลาถึงชั้นใดนะครับ สำหรับนักเรียนทหารคำตอบก็คือผู้บัญชาการทหารบกครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 24 นะครับพันเอกชาติแข็งขันนะครับ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 21 นะครับ มีอำนาจอนุญาตให้ลากิจนะครับ คราวหนึ่งไม่เกิน 15 วันทำการนะครับ ในส่วนของข้อ 25 พันเอกชาติแข็งขัน ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 21 นะครับ มีอำนาจอนุญาตให้ลากิจได้คราวหนึ่งไม่เกิน 30 วันทำการนะครับ ต่อไปนะครับ ปัญหาข้อที่ 26 ครับ ร้อยเอกอดุลนะครับผบ.ร้อย กองบังคับการกองทัพภาคที่ 2 นะครับ มีอำนาจอนุญาตลากิจได้คราวหนึ่งไม่เกิน 3 วันทำการนะครับผบ.ร้อยนะครับ ในส่วนของข้อ 27 ครับ ผู้บัญชาการกองพลมีอำนาจอนุญาตให้ลากิจนะครับ คราวหนึ่งไม่เกิน 45 วันทำการครับ ในข้อ 28 ครับบัตรอนุญาตลาแบบที่1นะครับกำหนดให้ใช้แบบพิมพ์ตาม แม่พิมพ์ทบหมายเลขใดนะครับในข้อ 28 บอกไว้ก็คือ ทบ 100-001 นะครับสำหรับการลาแบบที่1ข้อ 29 ครับบัตรอนุญาตลาแบบที่1นะครับ คำเตือนด้านหลังบัตรกำหนดไว้ว่า อะไรนะครับคำตอบคือผู้ถือบัตรอนุญาตจะไปกิจใดๆไม่เกิน 24 ชั่วโมงครับ ต่อไปเป็นข้อ 30 ครับ บัตรอนุญาตลาแบบที่2นะครับกำหนดให้ตามแบบพิมพ์ทบหมายเลขใดนะครับ คำตอบคือ ทบ 100-002 ครับเป็นบัตรอนุญาตลาแบบที่2ครับ ข้อที่31ครับสิบเอกมานพครับ สังกัดกองบังคับการกองทัพภาคที่2ขออนุญาตลากิจเพื่อธุระส่วนตัวนะครับมีกำหนด3วันให้ใช้บัตรอนุญาตลาประเภทใดนะครับคำตอบคือแบบที่2นะครับกรณีเป็นลากิจใช้แบบที่2ข้อ32ครับร้อยโทอดุลคิดดีครับจะขอลากิจนะครับเพื่อทำธุระส่วนตัวครับมีกำหนด2วันให้ใช้บัตรอนุญาตแบบใดนะครับสำหรับร้อยโทอดุลคิดดีจะลากิจเพื่อธุระส่วนตัวคำตอบคือ แบบที่5นะครับ สำหรับเพื่อนๆก็ต้องไปท่องแบบให้ดีนะครับแบบที่1คืออะไรแบบที่2คืออะไรนะครับอันนี้ต้องหาความรู้เพิ่มเติมเป็นตุ๊กตาคำถามเฉยๆนะครับที่นำเสนอนี้33ครับปัญหาตามระเบียบกองทัพบกครับว่าด้วยการลาปีพุทธศักราช 2536 ครับกำหนดให้ข้าราชการสังกัดกองทัพบกครับมีสิทธิ์ลาพักผ่อนประจำปีได้กี่วันนะครับคำตอบคือ10วันทำการสำหรับวันพักผ่อนนะครับ ข้อ34ครับสิบตรีอดุลสมบูรณ์ครับบรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งพลขับนะครับกองพันเสนารักษ์ที่3เมื่อวันที่14พฤษภาคมครับดังนั้นในปีงบประมาณดังกล่าวก็คือปีงบประมาณสมมุติว่าเป็นปีงบประมาณ64นะครับสิบตรีอดุลสมบูรณ์จะมีสิทธิ์ลาพักผ่อนได้กี่วันนะครับคำตอบคือไม่มีสิทธิ์ลานะครับเนื่องจากบรรจุเข้ารับราชการกรณีไม่ถึง6เดือนนะครับ อันนี้เพื่อนๆจำไว้เลยว่าถ้าบรรจุ6เดือนไม่มีสิทธิ์ลานะครับข้อที่จริงเป็นอย่างไรจำ6เดือนไว้ก่อนสำหรับคนบรรจุใหม่นะครับสำหรับข้อ35ครับการลาพักผ่อนประจำปีครับอยู่ในหมวดใดของระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการลาครับ การลาพักผ่อนจะอยู่ในหมวดที่5นะครับ อันนี้เพื่อนๆจำไว้เป็นความรู้นะครับขยายผลเอานะครับข้อที่36การลากิจครับอยู่ในหมวดใดของระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการลาครับ คำตอบคือ หมวดที่4นะครับ ลากิจนะครับไปดูนะครับเพื่อนๆปัญหาข้อที่37ครับการลาคลอดบุตรครับอยู่ในหมวดใดของระเบียบกองทัพบกครับ การลาคลอดบุตรจะอยู่ในหมวดที่3นะครับเพื่อนๆ ข้อที่38ครับในหมวดที่5ของระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการลาครับปีพุทธศักราช 2536 จะกล่าวถึงการลาของข้าราชการทหารสังกัดกองทัพบก ในส่วนของเรื่องการลาพักผ่อนนะครับอันนี้จะเป็นการถามซ้ำกับข้อที่แล้วนะครับ ในข้อที่39ครับในหมวด4ของระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการลาครับปีพุทธศักราช 2536 จะกล่าวถึงการลาอะไรของข้าราชการสังกัดกองทัพบกครับในหมวดที่4จะกล่าวถึงการลากิจนะครับ ข้อที่40ครับจ่าสิบเอกสงบนะครับจากกองร้อยนะครับกองบังคับการ ซึ่งประสงค์จะลาพักผ่อนประจำปีนะครับต้องเสนอใบลาต่อผู้บังคับบัญชาชั้นใดนะครับเป็นผู้พิจารณาอนุญาตคำตอบคือ ผู้บังคับการกรมขึ้นไปครับเป็นผู้มีอำนาจอนุมัติ สำหรับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอ สัก40ข้อก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงจะนำเสนอข้อต่อๆไปนะครับยังไงติดตามรับฟังนะครับขอบคุณครับ